สวัสดีครับ วันนี้เพจพุทธคุณคงเดิมขอเสนอ ประวัติหลวงพ่อผาเงาวัดพระธาตุผาเงา อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ประวัติหลวงพ่อผาเงา เป็นพระพุทธรูปศิลปะเชียงแสนที่ได้ รับอิทธิพลมาจากศิลปะสุโขทัย โดยเป็นพระพุทธรูปขัดสมาธิ ปางมารวิชัยพระพักตร์รูปไข่ พระหนุเป็นปม พระรัศมีเป็นเปลว พระรัศมีเป็นเปลว มีหน้าตักกว้างประมาณ 1 เมตร สูงประมาณ 1.5 เมตร โดยประดิษฐานอยู่กลางพระวิหาร ที่ชาวบ้านได้สร้างครอบไว้ตั้งแต่เมื่อครั้นค้นพบองค์พระใหม่ๆนะครับ โดยมีที่มาของชื่อหลวงพ่อผาเงาจากความฝันของคุณพ่อจันทร์พรหมมา ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะศรัทธา โดยในคืนหนึ่งคุณพ่อจันทร์ได้นอนหลับอยู่นั้น ท่านได้ฝันเห็นพระภิกษุรูปร่างสูงใหญ่รูปหนึ่งมาบอกว่า ก่อนที่จะให้มีการยกชิ้นส่วนขององค์พระประธานเดิมขึ้น ให้ทำการนิมนต์พระสงฆ์8รูปมาสวดถอน แล้วจะได้พบสิ่งที่อัศจรรย์กว่า เมื่อคุณพ่อจันทาได้ปฏิบัติตาม ความฝันจึงได้ขุดพบหลวงพ่อผาเงา จึงได้ขุดพบหลวงพ่อผาเงาในเวลาต่อมานั่นเองนะครับ จากพงศาวดารโยนกบอกว่า ขุนผาพิงหรือขุนพิงนะครับ เจ้าผู้ครองนครโยนกองค์ที่ 23 ช่วงปีพ.ศ. 494 ถึง 512 นะครับ เป็นผู้สร้างเจดีย์ไว้บนหินก้อนใหญ่ ที่เชิงเขาดอยจันทร์ซึ่ง หมายถึงวัดพระธาตุผาเงา พระธาตุผาเงาได้ชำรุดทรุดโทรมลง มากนะครับ คาดว่าน่าจะมีการบูรณะมาบ้าง เพราะพระธาตุองค์นี้ตั้งอยู่ที่ลาดต่ำสุดของภูเขา ซึ่งง่ายต่อการดูแลซ่อมแซมนะครับ ชื่อของวัดนี้มาจาก ชื่อของพระธาตุผาเงาที่ตั้งอยู่บนยอดเขาหินก้อนใหญ่ คำว่าผาเงาคือ เงาของผา คือ คำว่าผาเงาก็คือเงาของก้อนผาหรือก้อนหินนะครับ หินก้อนนี้มีลักษณะสูงใหญ่ คล้ายรูปทรงเจดีย์ และทำร่มเงาได้ดีมาก ชาวบ้านจึงตั้งว่าพระธาตุผาเงา ความจริงก่อนย้ายวัดมาที่นี่ เดิมก็มีชื่อว่าวัดศพคำนะครับ ซึ่งตั้งอยู่บนฝั่งน้ำโขงฝั่งน้ำได้พังทลายลง ทำให้บริเวณของวัด พัดพังลงใต้น้ำโขงเกือบหมดวัด คณะศรัทธาจึงได้ย้ายวัด ไปอยู่ ที่ใหม่บนเนินเขา ซึ่งไม่ไกลจากเดิมในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2519 จึงได้ลงมือแผ้วถางป่า แต่เดิมที่แห่งนี้เคย เรียกว่าถ้ำผาเงา ปากถ้ำถูกปิดไว้นานแล้ว ทำให้บริเวณนี้ เป็นป่ารกเต็มไปด้วยซากโบราณ วัตถุกระจัดกระจายอยู่กาดเกลื่อนเต็มไปหมด มีชิ้นส่วนใหญ่อยู่ชิ้นหนึ่งเป็นพระพุทธรูปครึ่งองค์ ช่วงล่างหน้าตัก4 วา เชื่อกันว่าเป็นพระประธานใน วิหาร คณะศรัทธาจึงตั้งใจบูรณะปฏิสังขรณ์ให้สมบูรณ์เหมือนเดิม ในวันที่ 17 มีนาคม พ.ศ. 2519 เวลา 14 นาฬิกาเมื่อคณะศรัทธาได้ปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนต่างตื่นเต้นเมื่อได้พบว่า ใต้ตอไม้นั้น มีอิฐโบราณก่อเรียงไว้ เมื่อยกก้อนหินออกก็พบหน้ากาก ก่อกั้นไว้เมื่อเอาหน้ากากออก จึงได้พบพระพุทธรูปที่มีลักษณะ สวยงดงามมาก ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโบราณวัตถุ ได้วิเคราะห์ว่าพระพุทธรูปองค์นี้มีอายุราว 700 ถึง 1,300 ปี คณะศรัทธาทั้งหมดจึงได้พร้อมกันตั้งชื่อพระพุทธรูปองค์นี้ว่าหลวงพ่อผาเงา และเปลี่ยนชื่อวัดใหม่จากวัดศพคำเป็นวัดพระธาตุผาเงาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา วัดพระธาตุผาเงาตั้งอยู่บริเวณฝั่งแม่น้ำโขงทางทิศตะวันตก ตรงข้ามกับประเทศลาว อยู่ในหมู่บ้าน ศพคำ ตำบลเวียง อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย มีพื้นที่ทั้งหมด 743 ไร่ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเนินเขาเล็กๆ ทอดยาวลงมาตั้งแต่บ้านจำปี ผ่านบ้านดอยจันและมาสิ้นสุดที่ บ้านศพคำนะครับ แต่ก่อนชาวบ้านเรียก ดอยลูกนี้ว่าดอยคำ แต่ต่อมาช่วงหลังๆชาวบ้าน เรียกว่าดอยจันนะครับ วัดมาจากชื่อของพระธาตุผาเงา ที่ตั้งบนหินก้อนใหญ่ แต่ในสมัยก่อนนั้นวัดมีชื่อเดิมว่า วัดศพคำ ตั้งอยู่บริเวณฝั่งแม่น้ำโขงได้พังทลายลง จากแรงกระแสน้ำทำให้ วัดถูก พัดพังทลายลงเกือบหมดวัด คณะศรัทธาจึงได้สร้างวัดขึ้นใหม่ ซึ่งไกลกว่าที่เดิมภายในวัดมีพระธาตุอยู่3องค์คือ พระธาตุผาเงาตั้งอยู่บนยอดหินผา ต่อมาคือพระธาตุจอมจันทร์ เหลือแต่ซากองค์พระเจดีย์สูงประมาณ5เมตร ในบริเวณพื้นที่นั้นทางวัดได้สร้างโบสถ์ขึ้น มาหลังหนึ่ง ถัดจากพระธาตุจอมจันทร์ขึ้นไปบนยอดเขา เป็นที่ตั้งของพระธาตุ7ยอด ซึ่งเหลือแต่ซากฐานสูง5เมตร ทางวัดได้สร้างพระบรมธาตุ พุทธนิมิตเจดีย์ขนาดใหญ่ครอบองค์พระธาตุไว้ แต่ยังคงมองเห็นซากพระธาตุ7ยอด ได้ณ ภายในองค์เจดีย์นะครับ คาถาบูชาหลวงพ่อผาเงา วัด พระธาตุผาเงานะครับ ให้ตั้งนะโม3จบแล้วกล่าวว่า สันติโต วิปุโลธัมโมนะครับ3จบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุมงคล หลวงพ่อ ผาเงา วัดพระธาตุผาเงานะครับ นี่เป็นกล่องนะครับ เขียนว่าพระกิ่งหลวงพ่อผาเงา วัดพระธาตุผาเงาอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ อันนี้ว่าเป็นกริ่งนะครับ พระกิ่งรูปเหมือนนะครับ ด้านล่างเขียนว่าหลวงพ่อ ผาเงานะครับ เป็นรูปแบบ ปางมารวิชัยนะครับนั่งอยู่บนฐานบัวนะครับ ด้านหลังก็ จะเขียนว่า วัดพระธาตุ ผาเงา เชียงแสนนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นอุดกิ่งนะครับ เป็นยันอุนะครับ เขย่าก็จะมีเสียงนะครับ ก็สวยงามนะครับ ถ้าสนใจก็ ติดต่อได้ที่เพจพุทธคุณคงเดิมนะครับ ฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบ เนื้อหา วันหลังก็จะ พยายามหาข้อมูล มาให้นะครับ งั้น วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ